เรน เริ่มแล้วนะคะสำหรับพุ่มกฐินของทิพซ่าพาลานทิพซ่าพารวย แล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่ร่วมบุญมานะคะ ก็เริ่มต้นนี่เห็นไหมคะพานพานเริ่มจะสวยงามแล้วนะคะพานพุ่มกฐินเริ่มจะสวยงามแล้ว ติดดอกไม้เสร็จแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดแบงค์กันนะคะ ค่ะตอนนี้มาถึงการเตรียมอุปกรณ์นะคะในการทำ ทำช่อนะคะ ช่อกฐินแบบนี้ค่ะ แบงค์อะค่ะทำแบงค์เป็นช่อๆเพื่อเอาไปเสียบไว้ในพานพุ่มนะคะ เพื่อให้ พุ่มกฐินเป็นพุ่มๆขึ้นมานะคะ เราก็จะมาเสียบบนนี้ที่เราเตรียมไว้แล้วเห็นไหมคะ สวยมากเลย วิธีการพับแบงค์นะคะ ใครจะทำตามก็ทำนะคะ เอาด้านดอกอย่างนี้ นะคะ ทิปใช้แบงค์ห้าสิบ ด้านดอกอย่างนี้หมุนเข้าไปนะคะ พับครึ่งแบบนี้ พับแบบนี้ นะคะ จัดให้สวย แบบนี้ แล้วใช้ไม้ เสียบลูกชิ้น เสียบเข้าไป เพราะว่าเวลาที่เอ่อ เวลาที่แกะแบงค์อะค่ะ แบงค์จะได้ไม่ยับนะคะ เสียบเข้าไปแบบนี้ แทนเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นะคะ อยากได้พุ่มใหญ่พุ่มเล็กก็ขึ้นอยู่กับการขยายออกกับหมุนเข้าตรงนี้นะคะ โอเค ใครก็สามารถทำตามได้นะ อืม ปีหน้าจะเอาพุ่มเล็กหรือพุ่มใหญ่ก็แล้วแต่เลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ แสดง เห็นไหมคะ สวยไหมคะ เวลามัน เวลาอ่าแบงค์เนี่ยหมุนพับ เป็นช่อแบบนี้รวมๆกันก็จะสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยว ขั้นตอนการปักนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เนี่ยค่ะนะคะ หลังจากที่เราทำช่อเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาเสียบนะคะ เวลาเสียบเนี่ยเราก็ทะแยงอยู่ประมาณ สี่สิบห้า องศา นะคะ แล้วก็ปักลงไป ปัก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 ลงไปให้รอบเลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทิปซ่าจะปักไปจนสุดมุมนี้เลย ข้างบนนี้นะคะ ก็จะได้เป็นพุ่มสวยๆนั่นเองค่ะนะคะ อันนี้คือทำให้ดูเผื่อนะคะว่าใครที่ยังไม่ได้ ทำพุ่มนะคะ ก็เหลือเวลาอีกตั้งห้าวันนะคะ ในการทำกฐินก็อาจจะทำพุ่มสวยๆทำพุ่มกฐินสวยๆเหมือนเหมือนทิปซ่าได้นะคะ ก็เมื่อเรานี่ค่ะพับพับธนบัตรแล้วอ่ะก็เอามาเสียบนะคะ เสียบ สี่สิบห้า องศานะคะ เสียบเรียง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 ไปแบบนี้นะคะ จนครบ จนครบสุดยอดพุ่มกฐินนะคะ เราก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยจะเอามาให้ดูกันนะคะ มาแล้วค่ะ นี่ไปได้ห้าชั้นแล้วนะคะ นี่ดูฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสียบเหมือนเดิมค่ะ นะคะ สวยไหมคะ เดี๋ยวมารอดูกันตอนเสร็จค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับพุ่มกฐินนะคะ ที่สำนักสงฆ์เติมบุญนะคะ ในวันนี้นี่เป็นไงคะ สวยไหม สวยไหมคะ อ่า ใช้แบงค์ห้าสิบล้วนๆนะคะ พร้อมกับดอกไม้เป็นไงคะ ก็วิธีการทำนะคะ ก็อยู่ต้นคลิปนะคะ ที่ทิปแนะนำไปนะคะ ท่านใดสนใจที่อยากจะทำตามก็ลองทำดูนะคะ เราจะได้มีพุ่มกฐินสวยๆนะคะ ไปร่วมงานบุญกฐินนะคะ ก็สำหรับท่านเจ้าภาพนะคะ ก็อุปกรณ์ก็ใช้ไม่เยอะเลย แล้วแบงก์ก็ไม่ยับด้วยนะคะ ก็ทำให้เก็บแบงก์ได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ สวยไหมคะ อ่า สวยใช่ไหมนะคะ สำหรับท่านที่ ร่วมบุญกฐินกับทิปซ่านะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กฐินของท่านสวยงามมากนะคะ ท่านก็จะได้เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ขอให้สวยให้หล่อ เอ้ย ให้สวยขึ้นนะคะ เป็นผู้ชายก็หล่อนะคะ เป็นเศรษฐีใจบุญแถมยังมีหน้าตาที่สวยสดงดงามเหมือนพุ่มกฐินนะคะ ที่ทิปซ่าได้ทำไปร่วมบุญกฐินที่สำนักสงฆ์พระธาตุเติมบุญในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ